สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมก๊อฟชีนั่นเองนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นนะ วันนี้ผมจะมาจะพาไปดูอัปเดตใหม่ล่าสุดกันเลยนะ เกมมันอัปเดตเมื่อ วันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะ ธันวานั่นเองนะ ผมก็พามาดูภารกิจใหม่นั่นเอง อันนี้คือภารกิจเดิมนะ ที่น่าสนใจก็คือภารกิจนี้เลย ถ้าคุณล็อกอินถึง เจ็ดวันแล้วก็คุณก็จะได้เพชรทั้งหมดหก หกเพชรเลย ถ้าคุณออนครบเลย และนี่คือเครื่องประดับของคาร์บอยเจอรี่นั่นเองนะ ส่วนพี่ก๊อฟก็รับมาที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ส่วนอันนี้ก็เป็น และนี่ก็คือ skin ของคาร์บอยเจอรี่นั่นเองนะ และนี่ก็คือรูปภาพของ คาร์บอยเจอรี่ปาร์ตี้ไก่ งวงนั่นเองนะ โอ้โห skin นี้ชื่อว่าปาร์ตี้ไก่งวงก็มา เออ ตั้งใจทำนะผู้พัฒนา นี่ก็คือ ภารกิจ challenge พิเศษนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาก แค่เล่นจับคู่อันดับก่อนท้ายนั่นเองนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้แค่แค่เติมเงินแป๊บนึงครับ และนี่ก็คือของขวัญยอดฮิต ของพระเจ้า โอเค ภารกิจก็มีเพียงเท่านี้แหละ ใครคิดเห็นยังไง คุณคิดว่า เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมขอพาไปดู skin ของคาร์บอยเจอรี่ก่อนว่าหน้าตา skin หน้าตาเป็นยังไงนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวผมขอพาไปดูก่อนนะ วันนี้ผมจะมารีวิว skin อ่ะ skin นี้เหมือนคล้ายๆกับไก่ย่างภูเขาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมยังไม่มั่นใจนะ ไหนวะ อ่า นี่ไง ปาร์ตี้ไก่งวง และนี่ก็คือเครื่องประดับ อ๋อ เครื่องประดับมันเป็น มันเป็นไข่ทองนี่หว่า skin ก็มีตามนี้เลยนะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค แล้วคุณคิดว่าภารกิจนี้มันเจ๋งหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้เล่นที่กำลังดู ดูผมใหม่ๆอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะ ตอนนี้ช่องผมก็ใกล้สามร้อยแล้วฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาละผมก๊อฟชีตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย